ตอนนี้เพิ่งแฝนนกเสร็จนะครับผม นี่เอาจากกระท่อมออกรอบเย็นครับผมตอนเช้าไม่ไม่ได้ออกครับติดธุระครับผม วันนี้แฝนนกเสร็จแล้วครับผม วันนี้มา ไกลบ้านสักสิบโลครับผม ไม่ไกลมากเดี๋ยววันเสาร์ ออกกับทีมงานหนองเหียงครับผมอาจารย์ฟักครับผม ไปแถวหนองปืนแตกครับอาจารย์ฟักพาไปครับผม เดี๋ยวเราติดตามชมครับผม เดี๋ยวรอรับชมครับผม ผมเพิ่งแฝนนกเสร็จครับ เจ้ากระท่อมเรียกอยู่นะครับผม มีนกบินผ่านตัวครับผม ไม่รู้จะเข้าไหมนะครับผม แถวนี้ไม่ได้มาต่อนานแล้วครับ แต่เมื่อกี้เจอคนเลี้ยงแพะลุงเขาบอกว่ามีคนเล่นเยอะอยู่ครับแถวนี้ กระท่อมยังเรียกอยู่นะครับ เดี๋ยวเราตามชมครับผมบินขึ้นมาสองตัวนะครับผมเกาะอยู่บนสายไฟสายสั้นๆนะครับเตี้ยๆครับ มาคูกันเองครับผม นกต่ออยู่ต้นอยู่ต้นไอ้คล้ายๆกับต้นสะเดานะครับต้นเดี่ยวข้างต้นมะขามเทศครับ นกต่อคูใส่ครับ เสียงเล็กกับเสียงกลางนะครับผมที่คูกันเองอยู่สายไฟครับ นกต่อเรียกครับ นกต่อเรียกอยู่นะครับผม อันนี้นกนกป่าครับผม อยู่บนสายไฟสองตัวครับ คูกันเองครับผม <coughs> ตีกันเองครับผมอยู่บนสายไฟครับ นกต่อเรียกอยู่ครับ นกนกป่าคูใส่กันเองครับผม เสียงเล็กกับเสียงกลางครับ นกต่อยังเรียกอยู่นะครับผม นกต่ออยู่ต้นนี้ครับผม ต้นเดียวครับ เดี๋ยวรอกล้องมาถึงก่อนนะครับผม อาจารย์ทุกทุกท่านเดี๋ยวผมจะเอากล้องใส่ถ่ายให้ได้ลุ้นกับผมครับผม รอกล้องมาจากจีนครับผมรอกล้องใส่เลนส์กล้องครับ น่าจะถึงประมาณสิ้นเดือนครับผม สิบห้าวันได้ครับของมาถึง ไม่รู้ใช้ดีไหมนะครับผมเดี๋ยวจะเอาไว้ใส่ให้พวกอาจารย์ทุกท่านได้นั่งลุ้นด้วยกันครับผม นกป่าโอ้ดุเหลือเกินตีกันเองครับผมครูใส่กันอยู่นั่นนะ เข้าครับเสียงเล็กเข้าครับ เสียงเล็กเข้าครับ เกือบถึงคอเลยครับ เกือบเหยียบแล้วครับ ไม่ลั่น เหยียบเหยียบชานแล้วไม่ลั่น ครูอยู่หน้าชานเลยครับ เหยียบอีกที โหกระโดดลงล่างหน่อยครับผม อ๋อเสียงกลางเข้าไปครับผม โอ้เหยียบไม่ลั่นครับผมเหยียบที่ชานเลยเมื่อกี้นี้ นกป่ากระโดดดีมากครับผม หลังฝนตกครับผมฝนตกได้ประมาณยี่สิบนาทีครับผมผมมองดูว่ามีแดดด้วยนกน่าจะคึกเลยออกมาครับผม มาทำคลิปให้อาจารย์ทุกท่านได้ดูครับผมตอนนี้นกนกป่าอยู่ในต้นครับผม โอ้โหเสียดายมากครับผมเหยียบเต็มชานเลยไม่ลั่น นกต่อเรียกอยู่ครับผม เดี๋ยวรอลุ้นครับผมว่าจะเหยียบอีกรอบไหมโอ้โหพะเนียดไม่ลั่น โอ้โห นกก็จะเข้ามาให้ผมเหยียบหน้าชานอย่างนี้ได้ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยครับผมนกหัวหินเหนียวมาก โอ้โหเหยียบหน้าชานก็ไม่ลั่นไม่รู้จะขึ้นไปเหยียบอีกทีไหมครับผม เสียดายมากครับ เป็นนกเสียงกลางเสียงกลางเกือบใหญ่หน่อยนะครับผมเสียงกลางไปหาใหญ่หน่อยนึงครับ นกต่อเรียกอยู่ครับ โอ้โห เสียดายมาก ขึ้นไปถึงบินบินไปเกือบถึงเหยียบคอนเลยโอ้โห ไม่ลั่นครับ โอ้ทีนี้เกาะนิ่งเลยมั้งนะ ไม่ลั่นเฉยครับ โอ้โห เหยียบเต็มคอนเลยไม่ลั่น คูขยมขยมด้วย โอ้โหเสียดายมาก ไม่งั้นเมื่อกี้กำขาแล้วครับผม ยังเถียงกันอยู่นะครับผม ดวงยังไม่ถึงคาดแล้วมั้งนกป่าตัวนี้ เฮ้ยเป็นไปได้ยังไงเหยียบพะเนียดไม่ลั่นเฉยเลย เฮ้ยบนสามวันสามคืนเลยผมกว่ากว่ากว่าจะหมาได้ได้แต่ละตัวนี่ต่อยากมาก เลยเหยียบเต็มพะเนียดเลยเสือกไม่ลั่นอีก นกป่าคึกมากผมตีอะไรแล้วครับ คึกมากครับผมเหมือนจะเข้าอีกตัวเลยครับผม อ๋อไม่เข้าครับอ๋อไปคูนเองอยู่บนสายไฟโอ้สองตัวอยู่อยู่บนสายไฟครับผม โอ้นกป่าคึกมากครับ เซ็งมากครับผมเหยียบไม่ลั่นเมื่อกี้นี้เดี๋ยวย้ายไม้นะครับผม โอ้โหพะเนียด เซ็งเลยครับผม เดี๋ยวนกลงครับผม คอยตามชมครับ ไม้ไม้ไม้สองเสร็จแล้วครับผมโอ้โหไม่งั้นไม้แรกผมหมานแล้วเมื่อกี้เสียดายมากเสียงกลางไปใหญ่ นี่เพิ่งแฝนขึ้นสายไฟเสร็จนะครับผมไม่รู้จะเอาไหมด้วยสายไฟ เดี๋ยวเดี๋ยวเราตามชมครับผม ก็ทอมเรียกครับผม น่าอยู่เสานี้ครับ มันไกลครับผมมองไม่ค่อยเห็นแต่ก็ท่อมเรียกอยู่นะครับผม เรียกอยู่ครับผม แต่ยังไม่เห็นตัวนกป่านะครับนกป่าบินเรียกครับผมหน้าหน้าหน้าขึ้นสายไฟตัวนี้ ขึ้นครับผมขึ้นเสานี้ครับ จะ จะกระท่อมเรียกครูแล้วครับผม ไม่รู้เสียงไหนครับผม มากันอ๋อนี่อ๋อนี่เขา เขาชวาอ๋อ อ๋อเสียงเล็กครับผม จากกระท่อมเรียกอยู่นะครับผม โอ้เรียกครูเรียกครูเลยครับผมใช้ได้ครับตัวนี้ นกต่อครูใส่ครับ ขึ้นหัวเสาไหม มาถึง ขึ้นหัวเสาไหม ขึ้นไหม ขึ้นไหม นกต่อครูใส่ครับผม นกต่อเรียกครับ ต่อเรียกครูครับผม อยู่ฝั่งหัวใส่ฝั่งนะครับผม โอ้มีคารมด้วยครับผม ขัดหนึ่งครับผม นกต่อเรียกครับผม จะขึ้นหัวเสาไหม เรียกกันอยู่ครับ เริ่มขยับไปหลังพะเนียดแล้วครับ เริ่มขยับไปเรื่อยแล้วผมนกป่าครับ เริ่มขยับไปเรื่อยแล้วผม แต่เป็นชานเดียวครับผมผมหันชานเข้าหัวเสาเลยครับ ยังเรียกกันอยู่ครับผม อยู่หลังมาเนี่ยครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเราตามชมครับผม โอ้เซ็งเลยครับ นกจะเหยียบอยู่แล้วครับผมคนขี่รถเข้าไป โอ้โห หยาบจัด โอ้โหเฮียดวงไม่หมานจริงเว้ยวันนี้ ดวงไม่หมานจริงครับวันนี้เอากลับมาใหม่ครับผม โอ้ไม้แรกเหยียบไม่ลั่น แต่ผมเอาลงมาเอาเอามือแตะก็ลั่นนะครับผมเออแปลกเว้ย ไม้สองจะเหยียบอยู่แล้วผม คนขี่เข้าไปอีกโอ้โห โหออกมาอีก ไอ้เหี้ยเอ้ย เฮ้ยผมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราตามชมครับแปดไม้สามนะครับผม นี่เวลาห้าโมงยี่สิบแล้วผมได้อีกไม้ครับผมเดี๋ยวเราตามชมครับผม แฝนป่าป่าปาล์มป่ามะพร้าวครับ เดี๋ยวเรารับชมครับผมไม่รู้ จะมีนกป่าโตไหมครับผมป่านี้ไม่ได้มาต่อนานแล้วเหมือนกันครับผม จอดข้างถนนเลยครับผมมันไม่มีที่นี่นะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวเราตามชมครับ ตอนนี้จักรทอมขันเรียกอยู่ครับผมเรียกอ่อยๆอยู่ครับผม ดูดิว่าจะมีนกป่าโต้ไหมครับ โอ้เสียดายมากวันนี้ผมดวงไม่ไม่หมานจริงครับ ไม้แรกกระโดดขึ้นหาคอนเลยไม่ลั่น ไม้สองผมตั้งสลัก สลักพเนียดใหม่ นกจะเหยียบอยู่แล้วคนขี่เข้าโอ้โห ปวดหัวเลยผม นี่แฝนไม้สามแล้วผม ยังไม่ได้ยินนกป่าโต้นะครับผมเดี๋ยวเราตามชมครับ ผมตัวครับผม มันเห็นผมครับผมไม่ไม่รู้มันจะเข้าไหม เข้าแล้วครับผม จากกระท่อมคูแล้วครับผม ไม่ถึงห้าทีครับ เสียงเล็กครับผม คูอยู่ครับผม อ๋อมีมีสองตัวครับผมเข้าไปแล้วตัวหนึ่งอีกอีกอีกตัวหนึ่งหนึ่งยังไม่เข้าผมอยู่ข้างนอกครับเสียงเล็กครับ ตอนนี้หกโมงแล้วครับผม บินเข้าบินออกอยู่ครับผมเหนียวจัด ตีกันเองด้วยครับผมกลับมาแล้วครับผมกีมันไล่ตีนกอีกตัวออกไปครับ เสียงเล็กทั้งคู่นะครับ ไม่มีอะไรเลยโล่งๆ นกต่อเรียกอยู่ครับผม แม่หมายที่ไม่มีใครกลัวนี่มันเหนียวจริงไอหมายที่ว่า หน้าหมานนี่แม่อุปสรรคเยอะจริง จากกระท่อมเรียกอยู่นะครับผม นกต่อเรียกอยู่นะครับ เดี๋ยวเราตามชมครับผม หกโมงสิบแล้วครับผม หกโมงสิบฝ่าแล้วครับ โอ้เหนียวมากครับผม นกต่อทั้งทั้งอ่อยเสียงเบา ก็แล้วเสียงหนักบ้างเล็กบ้าง นกนกต่อเปลี่ยนเสียงแหลกลานเลยครับผม <coughs> เหยียบหลายทีแล้วครับมัวแต่ตีนกนกกันเองครับผมมัวแต่ตีกันเอง นกนกป่าน่าจะใกล้นอนแล้วครับผม เดี๋ยวรออีกสักแป๊บผม เอาเอาให้สุดครับผมถ้าออกแล้วผมอะ ได้เสียวก็ยังดีครับผม โอ้แต่แต่เสียดายไม้แรกมากกับไม้สอง โอ้โห เซ็งมากครับผม อ่ะเดี๋ยวรอรับชมครับผม อีกสักแป๊บนึงครับผมเดี๋ยวคงได้กลับแล้วครับต่อเรียกกระจายเลยครับผม แต่แต่ไอตัวที่มาเมื่อกี้ผมยังไม่ได้ยินเสียงนะครับ นกต่อยังออกคารมอยู่ครับผม โอ้เสียงเล็กเหมือนกันครับผม เล็กทั้งคู่เลย สามตัวที่ที่ผมได้ยินเนี่ยเล็กหมดเลยเนี่ย ไม่ใช่เล็กธรรมดานะเล็กอย่างนี้เลยครับ โอ้โห เล็กมาก เหนียวจริงครับตรงนี้ ตรงนี้ผมยังไม่เคยได้ไปเลี้ยงเลยนะ หลายหลายปีแล้วที่ผมมาต่อเงี้ยเหนียวมาก ผ่านมาพอดีครับผม เรียกว่าจะกลับแล้วผม ระลึกความหลังครับ ลองต่อดู โอเคครับผมเดี๋ยวเราตามชมครับเหนียวมากครับผม หกโมงครึ่งแล้วครับ เหมือนเมื่อวานเลย ทำคลิปให้ เอฟ ซี ดูหน่อยครับผมโอ้โหเกือบจะหมานครับผม ไม่เป็นไรครับผมที่บ้านไม่มีที่จะแฝดแล้ว แต่ว่าได้ก็ดีครับผมได้ทำคลิปให้ เอฟ ซี ดู เดี๋ยวรอติดตามชมคลิปพรุ่งนี้ครับผมเดี๋ยววันเสาร์มีนัดไป อะไรนะทางหนองปืนแตกด้วยครับทางแก่งกระจานครับผมอาจารย์ฟักชวนครับผมเดี๋ยวเราตามชมครับผมเดี๋ยวนกลงครับ ครับผมสามไม้ เกือบได้ครับผม ไม้แรกเหยียบไม่ลั่นโอ้ผมงงมากเลย ไม้ที่สอง จะเหยียบอยู่แล้วผม อยู่หัวเสาแล้วครับผม คนเลี้ยงวัวขี่รถเข้าไป รับคนข้างในครับแล้วขี่ออกมาโอ้โหเซ็งมาก แล้วก็ย้ายมาใหม่มาหมายสามครับผม หมายสามนี่นกเหนียวครับตรงนี้ผมเคยมาต่อผมไม่ค่อยอยากจะมาแล้วแต่ว่าผ่านมามามาพอดีครับผมเลยแวะ โอเคครับผมพรุ่งนี้เดี๋ยวทำคลิปไปดูครับผมแล้วก็วันเสาร์ออกกับทีมงานหนองเหียงนะครับผมอาจารย์ฟักครับผมสำหรับวันนี้ผมกับเจ้ากระท่อมขอตัวลาครับผมสวัสดีครับ